อันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งน้ำก็ออกมาเยอะพอสมควร
อันหนึ่ง หอยน้ำกระเด็น
หอยน้ำออกมา
คุณเท่งผลักผมลงไปเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เราก็อย่าลงสิ
ผมไม่ได้ผลักมัมทีบ
คนเหนื่อยไม่ดูแลเขาเลย
โอ้
ไอ้น้อง คน กูเป็นไข้
เหนื่อยเปล่า
กูเป็นไข้
เหนื่อยไหมเนี่ย โอ้ยเหนื่อยแล้วขนาดนี้เหนื่อย
เอาเหนื่อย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 
ไอ้โหพอแล้ว
หนาวเหรอ
ผ้าขนหนู
ผ้าขนหนู
เอามาที่ยื่นหา เออ โอ้ย เขายังชั่ว
อันนี้ไม่ได้เรียกไม่ให้
ยังอบอุ่นขึ้นมาหน่อย
ให้หม่ำคนเดียว
เมื่อกี้หนาวมากเลย เอาผืนใหญ่ จะได้สบายตัว โอ้ขอบใจมากนี่นะ บอกให้ฟังนะ พ่อมันเปลี่ยน เดี๋ยว ใครก็ได้ โดดเท่งโดดไปได้สบายสบายเลย
อ้าวโหมีสอนด้วยอ่ะ
โดด เอาโดดช่วงนี้โดดกระทึบกระทึบกระทึบไปเลย งั้นโดดข้ามโดดข้ามโดดข้ามไปเลยนะ
โอเค
เอาเท่านี้แหละนะ
เขาจะแข่งแล้วมานี่ดิ
พร้อม
ไปไหนแล้ว
มันไปไหนอ่ะ
ไอ้คู่หูมหาตะไล
เอาชัยชนะ
โอ้
เอาชัยชนะ เราผลักเข้ามา ไป ทางบ้านพอใจไหมเลยเอาให้ทางนี้พอใจ ให้จมน้ำใจกูจมน้ำใจ
เหมือนมีปัญหาทางบ้านอ่ะ
โอ้ย
โอ้มาออกทางนี้อ่ะโอ้น้ำเย็นเข้ารูปน้ำเย็นเข้ารูป
ทางบ้านก็พอใจแล้วทำไมอ่ะ
ทางบ้านพอใจแล้ว แต่ทางนี้ยังไม่พอใจ
โอ้โห ไปได้ไหมเนี่ย โอ้โห ยังไม่เริ่มเลยอ่ะ ไปเลยไปเลยปกป้องได้ปกป้องได้นะครับไปเลยครับยัง ครับ ต้องช่วยกัน ช่วยกันดูแล
พูดอะไรกัน จะเอากูไปเล่นบ้านไหม